Sticker
สำหรับสายชอบส่ง Sticker นะครับผม ใน Line มีคำถามจากเพื่อนสมาชิกในบริการหมอคอมทางสายด่วนหมายเลข 1414 นะครับ เมื่อเพื่อนๆโทรเข้ามาก็ให้บริการวันไหนบ้างล่ะจันทร์ถึงศุกร์ 10 โมงเช้าถึงเที่ยงนะครับ 1414 เมนูหลักเข้ามาปุ๊บกด 9 และกด 1 สนทนากับผมได้ทันทีเลยนะครับ สายที่ยังชอบส่ง Sticker ใน Line อยู่บางคนอาจจะเป็นมือใหม่ หรือบางคน เคยซื้อ Sticker มีเสียงไว้ แล้วก็ไม่ได้ใช้นานแล้วอยากจะกลับมาใช้อีก เพราะเขาบอกว่า <laughs> เขาใช้ iPhone อยู่นะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมเข้ามาที่เพื่อนคนใดคนหนึ่ง อย่างตอนนี้ผมเข้ามาที่ตัวผมเองเนาะ แชทกับ Line ของผมเองอีกเครื่องหนึ่ง เราก็อยากที่จะส่ง Sticker หาเขาปัญหาที่เพื่อนสมาชิกท่านนี้พบ เดี๋ยวเป็นดังนี้ลองปัดขวามา
ไฟล์แนบปุ่ม
ไฟแน่ปัดขวามา
แตะสองครั้งกล้องปุ่ม
กล้องปัดขวามา
แตะสองครั้งรูปและวิดีโอปุ่ม
ลืมบอกไปผมสาธิตโดยการใช้งาน
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
VoiceOver ที่จะทำให้เพื่อนๆคนตาบอดเข้าถึงและใช้งาน iPhone ได้นะครับ ดังนั้นเพื่อนๆคนตาดีทั่วไปก็อาจจะดูตาม cursor ที่ผมโฟกัสอยู่ก็ได้นะครับ แต่ว่าสื่อนี้ทำเพื่อเพื่อนๆคนตาบอดครับ หนึ่งนิ้วปัดขวามา
ช่องข้อความโปรดแตะสองครั้งเพื่อแก้ไขข้อความช่องป้อนข้อความ
ปก ติเราก็อยู่ที่ช่องแก้ไขเนี่ย แล้วก็ 1 นิ้วแตะ2ครั้งคีย์บอร์ดที่ให้เราพิมพ์ก็จะขึ้นมา แต่ถ้าคนอยากส่ง Sticker หลายคนก็จะปัดขวามาที่
เลือก Sticker และ emoji ปุ่ม
เลือกสติกเกอร์
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
และ emoji ตัวนี้ครับ เนี่ยต่อจากช่องพิมพ์นะครับ
ช่องข้อความโปรดแตะสองครั้งเพื่อแก้ไขข้อความ
ปัดขวามาก็จะเป็น
เลือก Sticker และ emoji ปุ่ม
เลือก Sticker และอีโมจิปุ่มเนี่ยครับ
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
แตะ2ครั้งเพื่อเปิด เราก็ 1 นิ้วแตะ2ครั้งปุ๊บ
ช่องข้อความโปรดแตะสองครั้งเพื่อแก้ไขข้อความช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไขตำแหน่ง
แล้วคราวนี้ คีย์บอร์ด Sticker ก็ขึ้นมาอยู่ข้างบนข้างล่างข้างล่างไม่ใช่ข้างบนข้างล่างเนี่ย
Face Body และ Emotion Face Body และ
แน่
Emotion emoji หมายเลข100ปุ่ม
อ้าวแต่มันไม่ใช่ Sticker ครับ มันเป็น emoji emoji ของ Line เนี่ย
Face Body และ Emotion emoji หมายเลข101ปุ่ม
เขาบอกว่าเขาอยากหา Sticker ไม่ได้หา emoji เนี่ย
Face Body และ Emotion emoji หมายเลข102ปุ่ม
ให้เราลูบนิ้วขึ้นไปประมาณตรงช่องพิมพ์เหนือแป้นคีย์บอร์ดขึ้นไปหน่อย
เลือกอยู่ Face Body ช่องข้อความโปรดแตะสองครั้งเพื่อแก้ไขข้อความช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไขตำแหน่งจุดแทรกอยู่ต้นบรรทัด
คือ
ใช้ตัวหมุนเพื่อเข้าถึง
ถ้า มันไม่เจอ Sticker ที่เราเคยปกติต้องมีพวกMoon and Gem มีบราวน์บาวอะไรบราวพวกนั้นนะเจมบาวหรืออะไรพวกเนี้ยแต่ว่ามันปัดด้านล่างมันกลายเป็น emoji แทน เพราะว่า Line ให้คุณสามารถเลือกสลับเปลี่ยนระหว่าง Sticker แบบ emoji กับ Sticker แบบปกติเนี่ยให้เราอยู่ที่ช่องป้อนแล้วปัดขวามา
ปุ่มคีย์บอร์ดปุ่ม
ปุ่มคีย์บอร์ดอันนี้
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
ปุ่มเนี้ยหมายความว่าเราจะกดเพื่อจะกลับไปแป้นคีย์บอร์ดตามปกติต่อจากช่องป้อนนะครับถ้าเราปัดขวามาเนี่ย
ช่องข้อความโปรดแตะสองครั้ง
ช่องข้อความเนี่ยปัดขวามาเป็น
ปุ่มคีย์บอร์ดปุ่ม
ปุ่มคีย์บอร์ดอันเนี้ยจะเป็น ปุ่มคีย์บอร์ดปกติวหกดเอกอาสว ASDF อะไรเงี้ยครับผม ปัดขวามาอีก
ข้อความเสียงปุ่ม
ข้อความเสียงอันนี้ส่งข้อความเสียงนะครับ
แตะสองครั้งบนหน้าจอเพื่อแสดงปุ่มบันทึกข้อ
ปัดขวาอีก
เลือกอยู่คีย์บอร์ด emoji ปุ่ม
เนี่ยครับเขาบอกว่าเลือก
สลับเป็นคีย์บอร์ด Sticker
เนี่ยฟังดีๆ ผมให้ฟังอีกทีนึง
ข้อความเลือกอยู่คีย์บอร์ด emoji ปุ่ม สลับเป็นคีย์บอร์ด Sticker
เขาสอนเราเลยว่าเขาเลือกอยู่เป็นคีย์บอร์ด emoji อยู่ ถ้าคุณหาคีย์บอร์ด Sticker ไม่เจอให้ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งตรงนี้เขาก็จะสลับเป็นคีย์บอร์ด Sticker เลยเราก็ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งที่ตรงนี้นะ ฟังอีกทีนึง
ข้อความเลือกอยู่คีย์บอร์ด emoji ปุ่ม สลับเป็นคีย์บอร์ด Sticker
เนี่ย1นิ้วแตะ2ครั้งสลับเลย 1 นิ้วแตะ2ครั้งที่นี่ปุ๊บ
เลือกอยู่คีย์บอร์ด Sticker
เขาก็จะบอกว่าเป็นคีย์บอร์ด Sticker แล้ว ถ้าเราอยากจะกลับก็กลับเป็นคีย์บอร์ด emoji ก็กดสลับตรงนี้ได้อ่ะคราวนี้เราปัดขวามาก็ไปเลือกตัว Sticker ที่เรามีอยู่ก่อน
เลือกอยู่ Sticker แยกตามหมวดหมู่ปุ่ม
เนี่ยครับปัดขวามา
ใช้งานล่าสุดปุ่ม
เนี่ยใช้งานล่าสุดปัดขวามา
Daily Life Sticker ปุ่ม
มี Daily Life อันนี้เป็นชื่อ Sticker ที่เรามีอยู่นะ
Cherry Taco Sticker ปุ่ม
เนี่ยปัดขวามา
Brown ampersand โคนี่ Sticker ปุ่ม
บาวโคนี่ปัดขวามา
Moon ampersand เจม Sticker ปุ่ม
มูนเจม
GMMX คนทำงาน WYWS Sticker ปุ่ม
ผมมี JMM กับ AS ด้วย
Brown โคนี่ ampersand GMMX คนทำงาน
เนี่ย
WYWS Sticker ปุ่ม
แต่ว่าตรงนี้คุณสามารถปัดขวาไปเพื่อ
Brown โคเลือกอยู่ Charcoal Universe B ที่ตั้งค่า Sticker ปุ่มร้าน Sticker ปุ่ม
ตั้งค่า Sticker หรือไปร้านค้า Sticker ได้ปัดขวาไปนะครับ แต่ผมขออนุญาตไปใช้ที่
ตั้งค่า Universe เลือกอยู่ Brown โคนี่ GMMX คนทำงาน WYWS Sticker ปุ่ม
GMMX คนทำงานตรงนี้ละกัน น่าจะเป็น Sticker แบบมีเสียง เพราะว่าถ้าส่ง Sticker พวกของบาวโคนี่มูนเจมอะไรมันไม่มีเสียงแล้วส่งไปเพื่อนก็จะงงอ่ะ คุณอยากใช้ตัวไหนก็ 1 นิ้วแตะ2ครั้งที่ตัวนั้น ในกรณีตรงนี้คือคุณโหลดไว้แล้วนะ แต่ถ้ายังไม่โหลดก็อย่าลืมไปโหลดเพิ่ม แต่ว่ามันจะมีพวกบาวโคนี่มูนเจมที่มันมีให้ใช้อยู่แล้วล่ะผมก็เคาะเลือกตัวที่ผมเคยมีอยู่แล้วปุ๊บ
Cherry Taco Sticker Brown ampersand โคนี่ Sticker ปุ่ม
แล้วคราวนี้ผมแตะตรง ข้างล่าง เดี๋ยวสักครู่
เลือกอยู่คีย์บอร์ด Sticker ปุ่ม
เดี๋ยวนะ
สติ๊กใช้งานละ GMMX คนทำ GMMX คนทำงาน
นี่ครับ
WYWS Sticker หมายเลข10ปุ่ม
อย่างเนี้ย GMM
แตะสองครั้งเพื่อดูสติ๊ก GMMX คนทำงาน WYWS Sticker หมายเลข10ปุ่ม
เราก็ต้องรู้ว่าหมายเลขไหนมันคืออะไรนะ
แตะสองครั้งเพื่อดู Sticker
อย่างเช่นตัวนี้เป็นหมายเลข10แล้วกัน คีย์บอร์ดตัว Sticker ก็จะโผล่ขึ้นมาข้างล่างหมายเลข1 2 3 4 6 7 8 9คุณก็ปัดซ้ายปัดขวาหาแล้วก็1นิ้วแตะ2ครั้งเพื่อลองฟังดูก่อนปึ๊บ
GMMX คนทำงาน WYWS
ทำทุกสิ่ง อยากจะทำทุกอย่าง
ถ้ารู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนตัวก็ปัดขวา
GMMX คนทำงาน WYWS Sticker หมายเลข11ปุ่ม
นี่11เราก็ 1นิ้วแตะ 2ครั้ง
แตะสองครั้งเพื่อดู Sticker GMMX คนทำงาน WY
ทำไมแค่ลมเพียงแผ่วเบายังทำให้เหน็บหนาว
ไม่ไหวแล้ว ถ้าชอบก็กดส่งเลย
GMMX คนทำเลือก ส่งปุ่ม
ส่งอยู่
แตะสองครั้งบนหน้าจอเพื่อแสดงปุ่มบันทึกข้อความเสียง
ด้านบนเนาะด้านบนตรงใกล้ๆช่องก็หลายคนที่ใช้ Sticker อยู่ก็คงจะรู้ว่าเราก็แตะประมาณตรงกลางหน้าจอบนด้านขอบขวาหน่อยแล้วก็กดส่งไปปึ้ง
ข้อความเสียง
เนี่ย
ทำไมแค่ลมเพียงแผ่วเบายังทำให้เหน็บหนาว
ใครที่ หาคีย์บอร์ด Sticker ไม่เจอ ก็อย่าลืมไปสลับจากคีย์บอร์ด emoji นะครับ ให้กลายเป็นคีย์บอร์ด Sticker เปลี่ยนได้ง่ายๆ แบบนี้เลยก็เพื่อนที่อาจจะเป็นมือใหม่แล้วเข้ามาแล้วเพื่อนก็บอกส่ง Sticker ง่ายๆแบบนี้ก็เพราะว่าเพื่อนส่งง่ายแต่เราเองอะไปอยู่โฟกัสแต่คีย์บอร์ด emoji อยู่อย่าลืมมาเปลี่ยนเป็นคีย์บอร์ด Sticker นะ แล้วก็อาจจะต้องหา Sticker ที่มีเสียงและฟรีด้วยต้องหาให้ได้เนาะแต่ว่าผมวันนี้ไม่ได้มาพาว่าไปโหลด Sticker ยังไง แต่เพียงแค่ว่ามาบอกว่าถ้าคนที่ใช้งาน Line มือใหม่หรือนานๆกลับเข้ามาใช้ที อย่าลืมว่าถ้าเจอเป็นคีย์บอร์ด emoji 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 อย่าลืมสลับเป็น Sticker ได้ง่ายๆ แบบนี้ คือหลายคนก็หลงทางหา ผมก็หลงทางไปหลงทางมา แต่ว่าเมื่อรู้ก็นำมาแบ่งปันกันครับ หมอคอมรู้คุณก็จะรู้ด้วยเช่นกันกับบริการหมอคอม 1414 Plus มีอะไรที่มีประโยชน์ผมจะนำมาแบ่งปันครับ วันนี้ลาไปก่อนกับสีโชครายงานตัวครับ สวัสดีครับผม